สวัสดีครับผมเอส ลักขณิตรุ่งเรืองที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเตชะอัมพร ราชบุรีสาขาบางแพนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพอดีมีคุณลูกค้าถามมาในเพจกันค่อนข้างจะเยอะมากในกรณี Ford Ranger Raptor ตัวใหม่นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เวลาจอดกรณีจอดในห้างจอดปิดท้ายรถเขาเนี่ยแล้วเราจะปลดเกียร์ว่างยังไงถ้าให้ท่านอื่นหรือลูกค้าเออหรือว่าท่านอื่นที่ต้องการเข็นนะครับให้เข็นได้ ต้องทำยังไงวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูครับ ในกรณีที่เราจอดรถขวางท่านอื่นแบบนี้นะครับในกรณีลานจอดรถในห้าง เราสามารถปลดเกียร์ว่างเพื่อให้ท่านอื่นเข็นได้ด้วยวิธีไหนเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู นะครับ ไปที่เกียร์ P ปกตินะครับ ดับเครื่องยนต์นะครับ เหยียบเบรกนะครับ ดึงเกียร์มาที่ตำแหน่ง N นะครับแล้วหน้าปัดจะขึ้นว่าดึงสายปลดเพื่อเปิดใช้งานควบคุมล็อกจอดนะครับ ทีนี้ เราก็เปิดตรงนี้ขึ้น นะครับอ่าทีนี้ข้างในมีอะไรบ้างลองเข้ามาดูครับ เราเปิดตัวนี้นะครับแล้วมันจะมีกล่องตัวนี้เราดึงนะครับค่อยๆดึงนะครับนี่ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วมันจะมีสายสีส้มๆนะครับคือตัวนี้ เราดึงขึ้นมาให้ดังกรึก มันจะขึ้นว่าเกียร์ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งจอดควบคุมล็อกจอดเปิดนะครับ ทีนี้ เรา ลองไปเข็นกันดูนะครับว่ารถเข็นได้ไหม
ครับตอนนี้ผมตากล้องนะครับก็นั่งอยู่ในรถคนเดียวนะครับตอนนี้ที่เหลือก็ลงไปเข็นรถกันหมดแล้วนะครับก็เห็นได้ว่ารถก็สามารถเข็นได้นะครับ อ่า
กรณี ที่เสร็จสิ้นวิธีการเข็นเรียบร้อยแล้ว หรือมีทำการเข็นเรียบร้อยแล้วเราจะดึงกลับให้ตำแหน่งเดิมนะครับ ทุกครั้งก่อนที่สตาร์ทรถนะครับเรากลับมาที่เดิม ปลดสายสีส้มดึงนะครับแล้วปลดกลับที่เดิม อ่า ปิดให้เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทรถได้ปกติครับ และนั่นก็คือ วิธีการใส่เกียร์ว่างเพื่อให้เข็นได้ใน Ford Ranger Raptor ตัวใหม่ของเรา คันนี้ครับ คุณลูกค้ามีคำถามตรงไหนหรือสงสัยในตัวรถไม่ว่าจะเป็น Ranger Everest Raptor ตรงไหนในเกี่ยวกับตัวรถสามารถคอมเมนต์นะครับมาในเพจของเรา Ford เตชะอัมพรราชบุรีสาขาบางแพของเราได้ทางเราจะรีบตอบคำถามให้คุณลูกค้าโดยเร็วที่สุดสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ